ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีก่อนเลย
ครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
วันนี้มีรางวัลอะไรคะ
ครับผมวันนี้สำหรับรางวัลนะครับผม Viral Song of the Year นะครับจากทาง TikTok Awards Thailand ครับผม
นั่นก็คือเพลง
เอ่อ Bad Shawty ครับ
Bad Shawty
เป็นเพลงอื่นไปไม่ได้แล้ว ไงคะกับเพลงนี้ เพลงนี้แบบ ดังมากๆเลยใช้ช่วงสงกรานต์
ครับก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบนะครับเพราะว่าเพลงนี้ดีใจที่แบบว่าช่วงสงกรานต์เราเห็นทุกคนแบบใช้แผ่นเสียงนี้กันเยอะมากแล้วก็ทุกคนแบบเวลาได้ยินแบบว่าเพลงแค่แบบโอ้ My Lady หรือ Bad Shawty ทุกคนก็นึกถึงวงพวกเราก็ดีใจมากๆที่เพลงนี้เป็นหนึ่งเพลงที่ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็ใช้กันสนุกสนานทั่วเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปัจจุบันผมก็ยังเห็นหลายๆคนก็ยังแบบมีเต้นกันบ้างทั้งแบบว่าพี่ๆแฟนคลับเองพี่ๆศิลปินต่างประเทศหรือว่าศิลปินน่ารักอ่าดาราทุกท่านก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าพูดถึงโชว์วันนี้หรอกมีโชว์มาให้แฟนๆได้ดูวันนี้ด้วย
ครับ
มีการเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษไหมคะ
อ่ะ
จริงโชว์นี้คล้ายๆกับเมเล่ครับผมมีเพลง สอง เพลงอยู่ในโชว์นะครับก็คือเพลง
ครับ
Kiss Kiss แล้ว
Kiss
กับ Bad
ก็เพลง Bad Shawty
Bad
Shawty
ครับผมแล้วก็เราเห็นเวทีเป็นตัว
Shawty
X แล้วก็พยายามจะทำ
ครับ
blocking ให้กระจายไปหาเพื่อนๆ คนดูได้มากที่สุดครับผมแล้วก็มีการฟรีท่าต่างๆแล้วยิ่งเพลง Bad Shawty ที่เป็นเพลงของเราที่เราเต้นรัวๆกันแล้วก็ใส่เต็มใส่เต็มสุดๆมากๆครับผมใช่
อ่ะ อ่ะวันนี้เป็นงานที่บอกเนาะเราทั้งหกคนก็สายคอนเทนต์เลย
ครับผม
ใช่ไหมเออถ้าสมมติว่าให้แนะนำคอนเทนต์ปี สองพันยี่สิบหกของพวกเราเป็นคอนเทนต์ไหน
อืมอ่ะโบรก่อนดีกว่า
สายคอนเทนต์
คอนเทนต์ต้องมา
ก่อน
ครับผมก็มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับปีสองพันยี่สิบหก
แต่เยอะ
เนี่ยเราจะมีผลงานเพลงใหม่ๆอย่างมากมายแน่นอน แล้วเชื่อว่าหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนแบบได้ได้เล่นได้ฟังได้ตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มเดี่ยวของกรที่กำลังจะปล่อยเลยหรือว่าเพลงใหม่ๆของพวกเรา PROXIE นะครับหรือว่า unit ต่างๆเนี่ยเดี๋ยว วี โอ ซี ก็จะมีปล่อยเพลงอะไรเงี้ยครับก็กิมการจะมีเพลงไหมก็เป็นอะไรที่แบบให้
ใช่ครับ
USER ลุ้นกัน เชื่อว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรา PROXIE แล้ว น่าจะเป็นปีที่สนุกสนานแน่นอนครับ
เข้าคอนเสิร์ตเลย
ก่อนคอนเสิร์ตใหญ่มันจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยยังไงกรซูมยังไงเล่าหน่อยน้องชาย
เออเอออ่ะยังไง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 
ครับผมก็คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของกรนะครับกรซูมคอนเสิร์ตจัดวันที่ สิบสาม ธันวาก็ตอนนี้บัตรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ใครที่ได้มาก็ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันงานอื่นแต่ว่ากรเริ่มซ้อมแล้วก็ตั้งใจเต็มที่มากๆกับโชว์นี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกัน แล้วก็ไปจอยกันครับในกรซูมคอนเสิร์ตครับ
อ่าเดี๋ยวพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่ของวงแล้วมันใกล้กดบัตรเข้ามาทุกทีแล้วอะแฟนๆเขาแบบเหมือนมีกังวลมีอะไรเราได้เตรียมอะไร
จริงๆกรเชื่อว่าพวกเราเต็มที่กับทุกๆอย่างอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดต่างๆของงานคอนเสิร์ตก็อยากจะให้ทุกคนรอกดบัตรแล้วก็รอชมพวกเรากับกับความตั้งใจที่พวกเราจะใส่ลงไปในคอนเสิร์ตเชื่อว่าทุกคนได้รับความรักเท่ากันแน่นอนและสนุกทุกคนแน่นอนครับก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตของพวกเรา PROXIE ครั้งที่สามด้วยครับ
ช่วงนี้เราทำอะไรกันอยู่คะ
ช่วงนี้เราก็มีงาน
ทำงานครับ
ก็ทำงาน
ทำทำงานบ้างปะปลายครับ
งานรับ
แล้วก็จริง ๆ ต้องบอกว่าเดี๋ยวปลายปีนี้น่าจะมีซิงเกิล comeback พวกเราหกคนครับ
ว้าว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 
บอกเลยเหรอ บอกอย่างนี้เลยเหรอพูดเลยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดเลย พูดเลย
เราจะกลับประเทศแล้วทุกคน
มีซิงเกิล comeback
พูดเลย
หกคนพูดเลยตรงนี้พี่กันพูด
ไม่แต่ล่าสุดนี่คือเห็นมีประกาศคุณเป็นอะไรนะซีกงซีเกมอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ แน่นอนคนไทยด้วยกัน
คนไทยด้วยกันเชิญเข้ามาดูนะที่ประเทศไทยนะครับ
ใช่เรียกได้ว่า ใช่
นี่พี่เสียงดังนะเพราะว่ากลัวมันมีหลับ
อ๋อได้ครับเข้าใจเรื่องครับพี่ เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนแล้วครับผมแบบว่าส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พี่ๆนักกีฬาไทยทุกท่านแบบว่าสู้แล้วก็แข่งขันให้เต็มที่เท่านั้นเองครับผมสำหรับซีเกมครับ
นี่เขาบอกว่าคัดมาแต่ว่าศิลปินตัวท็อปหมดเลยนะมีพี่แบมแบมมีแบบ
โอ้
PROXIE ด้วยยังไง
คือ ผมว่าเหมือนเขาว่าอาจจะแบบใช้พี่ๆ top หมดแล้ว แล้วก็เลยเหลือเหลือแก๊งตลกไว้สักแก๊งหนึ่งก็เลยอาจจะนึกถึงเราอะไรเงี้ยฮะ
แล้วก็พอ
เราก็ขายหล่ออยู่แล้ว
หล่อพี่
อันนี้นี่ไม่เจอกันไปเท่าไหร่นี่คือไม่ขายหล่อแล้ว
คือผมก็พยายามจะขายหล่อแล้วอะแต่หล่อมันไม่ขายผมเลยฮะหลัง
ไม่เป็นไรครับ เราหล่ออยู่แล้ว
อ่ามันต้องอย่างนี้
ๆโอ้
เราหล่อแบบไหนคะก็
มันต้องอย่างนี้
ก็แต่แต่ละคนพวกเราจะหล่อคนละแบบพอทำตัวตลกก็ยังมีตลกบ้างแต่ก็เป็นหล่อตลกครับ
อ่าหล่อตลกยังไงเราก็ไม่ทิ้งความหล่อแน่นอน
ใช่ครับความหล่อมันติดอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว
แต่พี่ชอบคอนเทนต์เรามากเลยนะ
ครับผม
ยังไงเซเราเรานี่คือตลกตลอด
คือคุณจริงๆมันเป็นนิสัยของเราแหละเป็นคนร่าเริงอะไรเงี้ย บางทีก็ทำอะไรลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็โดนเอาไปตัดเป็นช็อตเล็กๆสั้นๆหรือเปรียบเทียบกับสัตว์บางชนิด อะไรก็แล้วแต่ครับผมแต่ว่า
เฮ้ยที่เราทำมาเราไม่ได้ตั้งใจเลยมันเป็นธรรมชาติ
เราไม่ได้ตั้งใจมันคือธรรมชาติของเรา ใช่ครับ ก็ขอบคุณที่ เพื่อนๆแฟนๆหลายๆคนหรือว่า USER เองเอ็นดู ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้คือ
เพื่อ
หล่อ
เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
อันนี้อันนี้คือธรรมชาติ
อ๋อคือคือโดยปกติเขา
อันนี้เป็นหล่อตลกไง
อ๋ออันนี้เป็นหล่อตลก
ใช่หล่อตลก
ไม่
อย่าบอกนะว่าไม่ตลกเราหล่ออย่างเดียวเลย
แล้ว
ไม่ตลกหล่ออย่างเดียวครับ
<laughs> โคตรจะมุกล็อก
หลอกก็ค้าง ค้างเลย
จบ หล่อกล้องค้าง
เมมอาจจะเต็มครับ
ทำไปแล้ว
คือกล้องถึงกับตาค้างมาเลยทีเดียว
กล้องถึงกับงง
เอาพี่น้อง เลยถึงไหนแล้วนะ
ครับผม
ยังไงคะหล่อยังไงเรา
อ๋อ
หล่อยังไงเรา
หล่อธรรมชาตินั่น
เฮ้
เออ
ย
ที่ตรงนี้เรา
ธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติหลานยาย
อองลีหล่อแบบไหนเอ่ย
รอแบบหลบตลอด รอตลก
ปัง
หลบตลอด
เป็นไงล่ะกล้องหายค้างเลยเป็นไงเจนมุกน้องชายผมทีเดียว
ตื่นเลย
แปลว่าจริงๆเป็นวงขายหล่อแหละเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรอีกบ้างคะ
จาก ตัวซีเกมที่เราจะต้องไปที่นี่ละ
อุ้ย
เดี๋ยวเราไปเตะบอล
ซีเกม
เราจะเห็นอะไรอีก
เราไปเตะบอล
อยากอยากรู้เลยว่าซีเกมเราจะไปทำอะไรนอกจากเชียร์พี่ๆแล้วอ่ะ
บอกเลยก็ได้ คุณจะได้เป็นหนึ่งในทีมวอลเลย์บอล
ฮะ
ทีมชาติล้อเล่นนะครับ
โอ้ยพูดแบบนึงนะพี่จะตั้งใจฟังมากจริงเมื่อกี้นะ
คุณล้อเล่น
เอาแปลว่า
นี่ทวิตแล้วนะทวิตแล้วนะ
ไม่แปลว่าจริงๆคือเป็นคนชอบวอลเล่
โอ้ยคนนี้เขาเรียกว่ามือ
วอลเลย์อาจจะยัง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
เป็นคนที่
โอเค everything under control
คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมาะกับกีฬาเป็นแบบสายเชียร์มากกว่าเพราะว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเล่นเพราะว่าเล่นอะไรก็แขนหักขาหัก
เว้ยบอกนะจะไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เขาจะมาเก็บไปเป็นแบบ
ใช่คุณก็จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ซีเค
กล้องดับอีกแล้วกล้องดับอีกแล้ว
กล้องดับ
อ๋อยังยังยัง
อ่ะก็คือเป็นแผนกเชียร์ดีกว่า
นึกว่าหลอดเกิน
น่าจะแบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับพวกเราพวกเรา PROXIE ก็จะเป็นส่งเสริมกำลังใจครับผม
ครับ
แผนกแรงใจแผนกแรงใจ
แล้วแล้วคอนเสิร์ตใหญ่อะคะยังไงคะ
คอนเสิร์ตใหญ่ที่เมื่อกี้ถามไป stage เดี่ยวดีกว่าเออมันไม่ได้แบบ มันต้อง มันต้องพิเศษอ่ะ
เราเรา
เรา
ผมบอก
เราพูดได้เห
มีโชว์พิเศษแน่นอน
ผมบอกเลยผม
รอเราบอกเราบอกได้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
บอกเลย
ว่า
ไม่ม
ไม่มี
ี
<laughs>
ไม่มี stage หรือไม่มีความพิเศษ
ไม่มี
หมายถึงไม่มีพวกผม
ไม่มีพวกผม
อ่ะสรุปคือ
ผมอยากให้เราติดตามเพราะว่าผมรู้สึกว่าปีนี้มันมีใหม่เกือบทั้งหมดเลยก็อยาก
ใช่มันใหม่กว่านั้นมากๆคือเราพยายามจะทำทุกอย่างให้ใหม่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ใช่ครับ ใช่ ก็ ใช่ครับผม
อันนี้อันนี้คืออองลีกำลังหลอกล่อพี่อยู่ใช่ไหม
ใหม่จริงๆครับพี่ผมผมบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนสองปีแรกแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่หลายๆคนคาดหวังว่าแบบ ปีที่แล้วอ่ะเป็นปีที่สามเราโตกันมากแล้วอ่ะอยากเห็นอะไรที่แบบอาจจะแบบโตขึ้นอะไรแบบหรือเปล่า
โอ้ยครับผมโตขึ้นคือผมแทบจะเต้นไม่ไหวแล้วนะ <laughs> มีมีอะไรที่โตขึ้นอาจจะมีอะไรที่โตขึ้นต้องรอดูครับ
มันจะมีความเป็นแบบอะไรที่มัน beyond ไปอีกที่แฟนๆแบบเขาอยากเห็น
อืม
ความ Beyond เชื่อว่ามีแน่นอนครับผม แล้วก็ อย่างที่ทุกคนตั้งตารอว่าเราจะมีโชว์อะไรบ้างต่างๆก็มันจะพิเศษมากขึ้นแล้วก็ใหม่แน่นอน คือเราอาจจะพูดได้ไม่หมดว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่ามันจะมีความใหม่แล้วก็น่าติดตามแน่นอนครับ
ปีนี้รู้สึกเราระมัดระวังมากขึ้นเหมือนกลัวหลุด spoil
อ่ะบอกก็ได้
อ่ะ
มามาแล้วมาแผนกความจริงแต่แผนกความจริง
พวกเราจะมีโชว์เดี่ยวครับผม
ใช่
โอ้ยอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วสิว่าจะมีโชว์เดี่ยวโอ้โถเอ้ยไม่น่าเลย
บ้าเออ
เออเรามีหกคนก็คนละเพลงอะเนาะหก
แย่จัง
ก็จริง
เพลง
หกคน cover คนละเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่หรืออาจจะไม่ใช่แค่เราหกคนหรือเปล่า
อุ้ยมากกว่าหกคนเหรอ
กันพี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราปิดท้ายให้แต่ละคนนะคะ spoil สักหนึ่งประโยค
อ่าได้
ว่าคอนเสิร์ตหรือ stage เดี่ยวของเราก็ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
เริ่มมาจากคนที่ spoil เก่งที่สุด
ก่อนเลย อะไรดีอะไรดี
มาเลยไวๆเลย
เปียก
อยากคุย
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เวลา
ฉันจะพาเธอลอย
Stand in baby
แปลว่าอะไรอ่ะ
ยืนขึ้นยืนขึ้น
แปลว่าอะไรอ่ะ
นั่น stand up หรือเปล่า
ก็ ก็ยืนตรงนี้ไง
ยืนตรงนี้แหละยืนในคอนเสิร์ต
ยืนในยืนข้างใน
Yes sir งับผม
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อืมโอ้
คืออะไรอ่ะ
งับผม
นับ
ว้าวอย่าว่ากันหลังไม่อย่าว่ากันหลังไม่มีคนงงมีคนงง
ขอบคุณครับ
ครับ